ขั้นตอนการเชื่อมต่อกระจกบลูทูธนะคะ 1. เสียบสายชาร์จเชื่อมต่ออุปกรณ์ หลังจากนั้นกดปุ่มสีขาว1ครั้งเพื่อเปิดบลูทูธ จำเป็นต้องเสียบสายชาร์จตลอดเวลาเพื่อฟังเพลงนะคะ เปิดบลูทูธ ค้นหาอุปกรณ์ชื่อเฟินฉีหลินค่ะ กดเชื่อมต่อ
Connected.
เชื่อมต่อเสร็จแล้วกดเปิดเพลงได้ตามต้องการเลยค่ะ กระจกมีไฟ3สี สามารถกดปุ่มเลือกสีได้ตามต้องการเลยค่ะ กระจกสามารถปรับก้มเงยและหมุนได้ตามต้องการ กระจกแต่งหน้ามี2ด้าน ด้านหน้าปกติและด้านขยายด้านหลัง ด้ามกระจกมีไฟแสดงสถานะแบตเตอรี่ เมื่อแบตเตอรี่ใกล้หมด สามารถเสียบเข้าแท่นเพื่อชาร์จไฟต่อไปได้ค่ะ